สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มาสอนเทคนิคในการใช้ pick นะครับ ก็คือการเก็บ pick เวลา tapping นะฮะ หลายคนอาจจะใช้นิ้วกลางในการ tapping อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องเก็บนะฮะ แต่คนที่อยากให้มันดูเท่ แล้วก็ใช้นิ้วชี้คล่องตัวนะครับ ก็มีวิธีการเก็บก็คือ ปกติเราจับ pick อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมจะทำการเก็บโดยการแปะลงไปที่นิ้วกลางนะครับ แล้วก็งอ ทีนี้เวลาเราแปะไปนิ้วกลางเนี่ยให้มันอยู่ที่ข้อที่หนึ่งพอดีนะฮะ ลงไปปั๊บ เหมือนผมส่งนิ้วชี้กับนิ้วกลางอ่านิ้วโป้งกับนิ้ว นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ย เนี่ยแปะเข้าไปปุ๊บล็อกเข้ามา แล้วก็นิ้วชี้จะเป็นอิสระทันที เวลานำ pick กลับเข้าคืนก็จะส่งนิ้วโป้งลงไป แล้วก็นิ้วชี้สอดเข้ามาฟึบเนี่ยฮะฮะสอดเข้ามาพร้อมกับเอานิ้วโป้งเนี่ยลูดไถล pick ขึ้นไป เพื่อให้มันกลับสู่สภาพพร้อมดีดเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนี้ก็ฝึกช้าๆก่อนนะครับ เหมือนเราเล่น pick ไปเรื่อยๆนะฮะทำความคุ้นเคยกับ pick ของเราเองที่เราถนัดนะฮะเราก็จะได้เวลา tapping เนี่ยใช้นิ้วชี้นะฮะมันจะดูสวยนะผมว่าเวลาใช้นิ้วชี้ tapping เนี่ยคล่องตัวดีนิ้วกลางก็ได้ครับ มันจะดูคนละแบบกันเห็นไหมฮะอ่านิ้วชี้เห็นไหมฮะปุ๊บถ้าเราคล่องตัวมากมันก็จะเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายฮะแล้วก็มาดีดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูมันจะไม่ใช่เทคนิคที่ใช้เวลาฝึกนานหรอกครับ แต่ว่าก็ต้องสร้างความคุ้นเคยนั่นแหละครับ ลองดูนะครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับผม สวัสดีครับ